สวัสดีครับ ผมนาย Nadanai Sermkla เป็นอาจารย์นิสิตมาจากคณะครุศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย วันนี้นะครับ ผมจะมาสอนการ โยนเสิร์ฟลูกตะกร้อที่ถูกต้องและถูกวิธีนะครับ การที่จะเล่นเกมรุกด้วยการเสิร์ฟนะครับ เราจะต้องเริ่มจากอะไรนะครับ เราจะต้องเริ่มจากการโยนลูกนะครับ เพราะว่าการโยนลูกมีความสำคัญนะครับ โยนดีเสิร์ฟได้ โยนไม่ดีจะทำให้เสิร์ฟยากขึ้นนะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ จะเป็นการจับลูกตะกร้อนะครับ มาดูกันเลยครับ โดยลักษณะของนิ้วนะครับ จะให้ นิ้วนะครับ ห่างกันพอสมควรนะครับ แบบนี้นะครับ จะไม่ห่างจนเกินไปนะครับ หลังจากนั้นให้นำลูกตะกร้อนะครับ มาวางไว้ที่บริเวณนิ้วทั้งสี่นิ้วนะครับ อย่างแบบนี้นะครับ จะไม่จะไม่มา ขนาดนี้นะครับ จะวางตรงบริเวณนิ้วทั้งสี่นิ้วครับ หลังจากนั้นให้ใช้นิ้วโป้งประคอง เอ่อให้ลูกตะกร้อไม่ไปด้านหน้านะครับ แบบนี้นะครับ ขั้นตอนที่สองนะครับ จะเป็นการจัดระเบียบร่างกายนะครับ โดยข้างหลังนี้นะครับ จะเป็นการจำลองเป็นเน็ตนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นตำแหน่งหน้าซ้ายนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นตำแหน่งหน้าขวานะครับ โดยจะทำการเสิร์ฟยังไง อันดับแรกนะครับ เราจะสังเกตว่าคนเสิร์ฟถนัด ขาไหนนะครับ ถ้าถนัดขาขาขวานะครับ เราจะไปเสิร์ฟที่ตำแหน่ง หน้าขวานะครับ ไปดูกันเลยครับ ขั้นตอนที่สามนะครับ จะเป็นการโยนลูกจริงนะครับ โดยเราจะโยนลูกให้ย้อยตกลงที่เป้าหมายนะครับ นี่ครับตะกร้าเขียวนะครับ จะเป็นผู้เสิร์ฟนะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ เรามายืนที่ตำแหน่งหน้าขวานะครับ หลังจากนั้น เราจะใช้เท้าขวาเป็นเท้านำนะครับ ซ้ายตามเหมือนที่เราได้ทำการฝึกไปเมื่อ ขั้นตอนที่สองนะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ โดยเราใช้หลักการย่อตัวสวิงยืดตัวส่งแรงนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ นี่ครับ ย่อตัวนะครับ แขนตึงนะครับ แล้วก็ ย่อตัวก้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อยนะครับ หลังจากนั้น ย่อตัวสวิงนะครับ แล้วก็ ยืดตัวส่งแรงนะครับ แบบนี้นะครับ ย่อตัวสวิง ยืดตัวส่งแรงนะครับ มาดูอีกครั้งนะครับ ย่อตัวสวิง ยืดตัวส่งแรงครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับทักษะการโยนเสิร์ฟลูกตะกร้อนะครับ เป็นไงกันบ้างครับทุกคนสามารถทำได้ไหมครับ อย่าลืมนะครับว่าการโยนลูกให้ผู้เสิร์ฟนะครับ จะต้องโยนย้อยนะครับ จะต้องไม่โยนพุ่งนะครับ อย่าลืมไปฝึกกันนะครับทุกคน ขอบคุณครับ